ลาก่อนนะ
มาค่ะทุกคน มื้อนี้เราสิเว้าน้อยๆจ้า แต่สิให้เบิ่งหลายๆ
ของแถมต้องมียา
ของแท้ต้องมีหญ้าจ้า เฟี้ยง อิหยังเฟื่อง ฟาง
เนื้ออ่อน จ้า กินบ่
บ่เหลือยืนน้ำลายเหยอยู่
ตับสุก
คนท้องยืนน้ำลายยืดแล้วจ้า
กินเนื้อครับ
แม่กุ้งหิว
ซื้อมาแต่ตู้เย็นแล้วก็แล้วเนาะไม่ไปกินน้ำ
มื้อนี้เราสิถ่ายแต่ไกลๆเด้อ มือกล้องแบบว่า อั่น บ่ค่อยสบายจ้ะ ก็เลย ขอเป็นคนนั่งดูไกลๆ เนื้อมันสดสดแหมหมู่เจ้า ปีใหม่คาแต่เฮ็ดเวียกคาแต่เฮ็ดงานบ่ได้มีเวลามานั่งกินกับน้องกับนุ่ง คนท้องนั่งท่ากินแล้ว
กินข้าวบ่ได้ละลง มันนี่อยากกินผัดอะไร เอิ้นหยังก็ ปลาดุกผัดปลาดุกแห้ง
จ๊ะเอ๋
ก้อยเจียวไหมเตี่ย
อยู่กันหลายคนค่ะมื้อนี้ก็สิ เสียงแซวๆแหน่จักหน่อยจ้ะ อืมดังแท้และกูบานี่
ฮะ
สเตียดังแน่นอน
เนี่ย หาสวยก่อนเยี่ยม
ก้อยแจ่วเพี้ยพี่น้องก้อยแจ่วเพี้ย
ปรุงมะเขือมีบ่
มีนะพี่อยู่
ซื้อมาครบเบิดละจ้าขอแต่ถ้วยอย่างเดียวจ้าที่รัก
มีเกลือบ่
มีน้ำปลาเกลือบ่มี
บ้านนี้ไม่ใช่ บ้านนี้บ่ใช่เกลือ
เอานี่เด็กเสียกินแล้วว่า
ลืมไว้อยู่ห้านนี่เหนียวเอามาให้นี่
มีอย่างนึงถ้วยอยู่หลังบ้าน
โอ้เราลืมเลย
หันมาทางนี้จ้าจะมี ผู้ซอยค่ะผู้ซอย
ซอยซอนะคะซอยซอ
จะมาซอยในเรื่องทำเอ่อ
อีหยังเนี่ย
เฮาสิเฮ็ด
แจ่วขมแจ่วเพี้ย
แจ่วขมเนาะ
อย่าบอกนะเป็นนัว
แม่นแล้วครับ
สิใส่หมดนี่นะ
อย่าว่าแป้งนัวมันคือชูรส
ป้าป่าเอ้ย
ผงวิเศษจ้า
มีบวงไหมมีบวงไหม
เกินไปเนาะก็ใส่มือให้
อืม
ถ้าโดนอีหลีป่านนี้ยังบ่ได้ลงหยังอยู่
อ้าว มาแม่
ปิ้งโนเราจะใส่แจ่วเพี้ยนะ
เป็นโน จะเป็นนัวมาเป็นโน
นี่คือแป้งโนนะคะแป้งโน
อันนี้คือปิ้งโนแล้วก็ปิ้งโนแสนละโนแน่ๆ
ว่าว่าอยู่ไทยนะ
ลาวน้ำไทยน้ำผู้ไทยน้ำ
ต่อไปเนาะ ธรรมดาเลย
อาหารนี่ตัดตัดพวกเลย ตัดแล้วก็ว่างก่อนตัด
เอาเป็นขวดเลย
อ่าบ่บ่บ่ตัดตรงนั้นแหละตัด
มากินจูไหมนี่
โอ้โอ้ ใส่อีก
หอมมาก พอแล้วเดี๋ยวกระแสบท้อง ใช่เลยพี่อะนะ
อ่ะอ่ะ
เพียอยู่ในหม้อพุจ้ะ
พ่อครับมาที่หนูหน่อยครับ
โอ้ย หันเหนื่อยอยู่ในลูกลูกเอิญจับตีน แซ่บตรงนี้แหละ
อะไรจับอะไรจับเกิบ
ใส่นี่ไหม
ใส่ค่ะ
ใส่เพียไหม
ใส่เพียจ้า อ๋อน้ำปลาห่วงใส่หัวหมา
โอ้หัวมา
โอ้ยเทวดาเอ้ย
ถอดก่อน
นี่อีนิดหน่อยนี่แห้งคักเลย
ถอดก่อน ถอดก่อนเดี๋ยวใส่ให้ใหม่ถอด
อะไร อะไรคือเออ
นี่ห่าวยังนี่ห่าวยัง นี่ห่าวยัง
ขอถ่ายโอ้ยมันร้อนมันน่ะนะอันนี้เอามือออกเดี๋ยวเอามือออก
พอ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 
อ่า
แต่ละเขาครัวเจ้า
มันยังหลุด เดี๋ยวใส่กระเป๋าไว้กลับบ้านก็ทำให้ใหม่โอเคไหม
บ้า
เนทหลบแขนลูก
โอเคเนาะแค่นี้เนาะ
ว่ามันติดได้หนูด้วยนะพ่อ
เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเดี๋ยวอยู่บ้านมีที่ติด
หนูหนูมันจะกระเด็นเข้าตานะลูกเอ้ย อีหลาทองคำก่อนตะแคงเอ้ย
โอ้ย โต๊ะนี้มันบกกินกันเด็เดี๋ยวมันจะง่ายตื่มไปพี่
ดูเป็นยัง
จ้ะ
นี่ช็อตเด็ด ตอนไงน่ะ
ช็อตเด็ดไทยประท่าน หอมมากเลยขาดต้นหอมผักชีอยู่นู่นเด้อไปเอามาหั่นใส่ที่รัก
เอิญพอหอมไหมหน่อย น้ำปลาเขาหายไปไหน
อืม
นี่จ้า
มาโคไม่มาก่อน
เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย
ไม่ได้ พอยังใหญ่เลย อีนั่นแน่นนะไม่อยากเลยจีบ
ก่อนจะเห็นช็อตอันเท้า
เอามัดแบบ
เฮา
มูเจ้าถ่าเบิ่งเด้อเด็กน้อยมันสิความถวยอันนี้เบิ่งเด้อค่อยว่านะ
ไรมัดจุกใส่จุกขวา
แม่นบ่หนู
มามาเพีย
ว้ามาเพียจะมาเพีย มาเฟียมาเฟียเอ้ยมาเฟีย
ดีไว้เฮาเด้อ
มาเพีย
ยังไม่ได้ใส่
เผื่อมันบ่พอ
กินแบบกินแบบสุดๆอ่ะ
ชูรสหรือเป็นนัววะ
ใช่เลย
ใส่ยังไม่ได้ใส่ยังได้ดี
อย่าไปใส่เบิร์ดแด
ไม่ไม่หมด
เยี่ยวมันจะขมพอแล้วใส่เยอะ มีดีต้องใส่ดี อย่าน้ำตาลขึ้นจังได้คนท้อง
ก็เนื้อพอหอมนะ
มีแต่แนวขมๆเอาอหย่างมาน้ำตาลขึ้น
ซื้อเลขกูถึงเนาะ ซื้อเลขแค่แล้ววะ
ยอดสุดยอดสุดยอด
ถึงวันที่หนึ่งฮะแล้ว
ใส่ผักอีกอ้วนมันนั่นนั่นนะ
รออยู่
มันจะได้ดูแบบว่า น่ากินกว่านี้หน่อยนึง
ผักกับพี่อยู่ อันนี้นะคะพายคิริวจ้า
ผ้าเช็ดมือ
เสียบ
ว้าว มือมันบังมันแนมบ่เห็นเออ เพิ่นบ่เบิ่งนำก็ลุ้นตัวล่ะ
ไปทุกคน
โอ้ยโอ้ย กล้องบ่ทันมือมือไวอีหลี อืม
อืม
เป็นจั่งใด
อร่อย
เพราะจะว่ามันขม อยากกินนำอยู่ ไหนละช้อน มือเราเป็นแผลอะแหม เธอจะพันเหรอ ใส่ตับด้วยนะ นี่ เผื่อ
ไปปลุกเจ้ามากินเบียร์ก็จะไปแน่นอนเลย
คนทุกคนทุกคน
ก็ถ่ายกับเขาแล้วเรากำลังถ่าย
นะ
นั่งถ่ายกับเขาแต่ว่าเขาถ่ายอยู่เราก็แย่งถ่าย
ว้า
ได้เลย
น่ากินบ่คะ
ถ่ายก็มีพรีเซนเตอร์มากินเลยถ่าย
ผักหยังนี่
ผักกระเดา เฮ้ยผัก
ผู้ติดตามเยอะยัง
หมากกะเม็ก เข้ามาเข้ามา
ซูชิจ้า
อืม เผ็ดแห้งอ้วน
มาบอกแล้ว
เผ็ดมาก
ไป
ไปทุกคนคำใหญ่ๆจ้า
อื้อหื
เยอะ
อ เผ็ดจนข้อยน้ำตาสิไหลอ่ะหมู่เจ้าเอ้ย มาทุกคน คำหนึ่ง ป๊าดตัวตับ เทวดาเอ้ย ตับตับตับ
ใคร แกก็บอกไปหาพ่อแบบ แกเลือดออกในสมองนอนโรงพยาบาลอยู่ นี่ก็เขาพูดอยู่เนี่ย
อื ม ทุกคนจะมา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 
เอาใครจะชิม
อันนี้คือเฮ็ดแล้วทุกคน
มาม่า
อืม
อืม
ป้าผม
ไปเลยจ้าคำใหญ่
อันนี้ก้อยจ้า นี่ก้อยก้อย
นอนเพิ่งตื่นตื่นแล้วก็มา
ไปแล้วจ้าไปแล้วนี่ มามา อืม
ไหน
ๆฟ้าหนูไปหยิบมาม่าให้
อืม
ไปหยิบมาเร็ว เอาเปิดเบียร์
คุณคุณมีลูกโดดไหมอ่ะ
เอากี่ห่อ เอาห่อเดียวเหรอ
เผ็ดมากเลยค่ะ เผ็ดมากเลย
บอกว่ามาเฉยๆอ่ะอยากกินแค่นั้น
ไม่ ไม่นะพี่น้องไม่มาจ๊ะ
ป้าถามว่าเอาน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไหม กินไหม
อืม
อยากกินให้ไม่ได้ วันนี้มีบอลแต่ไม่รู้ว่าบอลอะไรกับอะไรเตะอ๋อไทยกับเวียดนาม
หืม ไปเวียดนามเมื่อวาน
ไม่วันนี้ก็มีไทยกับเวียดนาม ไทย
เลยนะ
วันนี้มีไทยกับเวียดนามเตะตอนสาย
เม็ดก็
เตะตอนเตะตอนสองทุ่มสามทุ่มอะไทยกับเวียดนาม
ไม่เอาลูกพี่เขากินข้าว
ห้าทุ่มน่าจะเป็นไอ้
เดี๋ยวมาม่าหนูก็มาแล้วนี่
นี่นี่ต้มอยู่ต้มอยู่
เจมเจมเจม
พอไม่ละนะเอ้ย
เจม
น้ำมาเร็ว
ไม่จิไม่อยู่
พี่ชิมอยู่ด้านใน
กินก็มาเหรอ
ไปไหนซิมไม่อยู่
หนูจะกินข้าวหรอก
หมาก็ตื่นกิน
เสียงกะสีดังเลยเด้อทุกคน
เขาญาติเราเยอะเสียงอาจจะดัง
ญาติเราเยอะค่ะ
มานะ
ญาติเราเยอะ
ครอบครัวเราเป็นครอบครัวใหญ่
อ๋อ
ไปแล้วค่ะทุกคนจะหน่อยสิบ่ท่านเด็กน้อย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ